Artificial love.
I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now.
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กันในเกม Killing Floor ภาคแรก ห่างหายไปนานต้องวอร์มเส้นเสียงหน่อย ตาอะไรดี โดยเกมนี้ก็มี story อันอย่างมากมายนะเกี่ยวกับผมนะ คือเกมนี้เป็นเกมแท้เกมแรกที่ผมซื้อมาใน Steam นะ เออ แล้วเกมนี้ก็ออกมาตั้งแต่หลายหลายปีอยู่อะไม่ได้นับด้วยเนี่ย โอเค เราเริ่มมาสักด่านนะ ระดับความยากก็จะเป็น beginner นะ อันนี้เอา beginner ก่อน วอร์มเส้นเสียง วอร์มฝีมือก่อนนะ ไอ้ที่หายไปนานเนี่ยก็ ทำงานล้วนๆเลยนะ โดยเกมนี้ก็ เวลาจบแต่ละ wave เราก็จะสามารถวิ่งไปซื้อปืนอะไรอย่างนี้นะ ตามตาม flare สีแดงไป อันนี้เรา แล้วก็จะมี perk ด้วย อันนี้ผมเล่น เล่น perk ไอ้ Sharpshooter เวลาซื้อปืนเนี่ย ถ้า เวลากดซื้อปืนใช่ไหมฮะ เวลาขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาตาม perk ที่เราเล่นก่อนนะ แต่ว่าเราสามารถเลือกปืนได้นะ อันนี้ผมเลือกเอา เอ็ม โฟร์ แล้วกัน เอ็ม โฟร์
You ain't got the money for that one, babe.
หมดเลยฮะ หมดเลยฮะ แล้วก็ เอ็ม โฟร์ นะ ผมแนะนำว่ายิง semi-auto ดีกว่านะ เพราะที่ auto จะเป็นอย่างนี้ ดีขึ้นหัวเลยนะ แต่ถ้าเป็น semi-auto ค่อนข้างนิ่งนะ โอเค โชคดีมีกระสุนลอง Fast up ammo Next wave is bow โอ้โห มีการกินซอยจุกันแถวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกินซอยจุแบบว่ากินไม่หมดนะ เหลือแค่เหลือลำไส้ทิ้งเอาไว้นะ แต่นี้น่าจะแดกหมดนะ น่าจะอร่อยมากๆ วะ รีโหลด โอ้ย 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 นี่ก็ถือว่าตีแรงอยู่นะ Sharpshooter ต้องขอ หลอนเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าถ้าไปเล่นใน multiplayer นะ นอกจากมันจะไม่หลอนแล้วก็ยังจะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ feel เกมยิงซอมบี้ horror survival horror นะ เพราะว่าอะไรแหละไอเกมนี้อ่ะคือมันมี concept คือ เอ่อ slow motion นะ แล้วก็เวลาไปเล่น multiplayer เนี่ยคือแบบว่า สามคนได้ slow motion ก็ slow motion สามครั้งนะ <laughs> บางทีไอแอนิเมชัน slow motion อันนี้เพิ่งหมดไปอ่าใหม่แล้ว <laughs> กลายเป็น doubleชั่นนะ doubleชั่น ได้เหรอซื้อปืนเพิ่มได้ อะไรดีอะไรดี แล้วก็เกมนี้ก็จะ มีอะไรมีอะไร Fire Revolver Hand Cannon ไหม ไม่เป็นไม่เป็นไรครับประหยัดเอาไว้ เติมกระสุนเอา เติมกระสุนเติมก่อเอา เล่นนี่ดีกว่าปืนโปรดนะ อันนี้คือเรียกว่า loadout คนดีนะ มีแต่ปืนที่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ใช้ ถ้าใครเล่นเคาน์เตอร์ไม่ว่าจะภาคไหนก็แล้วแต่นะ ก็จะคุ้นเคยกับ loadout สองอันนี้เป็นอย่างดีนะ คือ Mark ยี่สิบสี่หรือว่า ยู เอส พี ยี่สิบห้า นะ แล้วก็ไอ เอ็ม โฟร์ นะ <laughs> เป็น loadout คนดี เฮ้ย เรียบร้อย reload สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้นิดนึงนะ เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการกำจัดเหล่าเซตนะ ที่ทำลาย มนุษยชาตินะ นี่เนี่ย Storm Gateway แล้วก็ Mark Mark สิบเจ็ด โอ้ มีเคียวด้วย เออ เอาอะไรดีเนาะ เบื่อ เอ็ม โฟร์ แล้ว เอาเปลี่ยนปืนบ้างดีกว่า ได้แบบ เอ่อ Buckshot อะ Buckshot อะ Buckshot Combat ซอ Combat นี่เลย แล้วก็ เอ่อ มีอะไร ปืนกระเบา อ่า เอ็ม พี เซเว่น ไอ เอ็ม พี เซเว่น เนี่ยมันจะมี gadget อยู่อย่างหนึ่งคือนี่เอาไว้ฮิวเพื่อนนะ แต่ถ้าเล่นใน single player นี่คือมันจะไร้ประโยชน์ดีนะ เพราะว่ามันไม่รู้จะเอาไปฮิวใครไงฮิวตัวเองไม่ได้เพราะมันยิงไปข้างหน้า แต่ว่ามันจะเล่นแบบนี้ สองสอง โอ้ กระสุน spawn ตรงนี้รัวเลย เอ้ยชิบตกใจหมด โอ้ย ไซเลน อืม Now I pop your head damn it Come on สะใจครับสะใจ กี้จังเลย แดกซัก โอ้ย โดนตัวเองด้วยปลาใกล้ไปหน่อย แถวบ้านเรียกว่า Granger Code นี่นะนี่ อืม ตัวแตก ลดน้ำหนักปั้นในรอบหน้าเนี่ย คน cast เกมก็ต้องไอ้เหมือนกันต้องลดน้ำหนักเหมือนกัน ตอนที่หายไปนิด อะไรเขาเรียก รู้สึกว่าตัวเอง น้ำหนักขึ้นนะ โอเครู้สึกตัวหนักปะ อันนี้คือน้ำหนักของตัวนะ ยังไม่ได้ลอง เอ็ม พี เซเว่น เลยว่ะแต่นี่ติดใจอ่ะติดใจอ่ะ <laughs> เอ่อ เวฟสี่แล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวพระเชฟมันสปอนนะ เราต้องใช้ปืนเทียงสูงนะ เทียงสูงจริงนี่กินได้ไวนะ ก็คือเอาง่ายๆเรามีปืนสำรองเพราะว่า พระเชฟมันในนี่ ล่องหนเร็วนะ เอานี่แหละมาเซเว่นทีน หรือภาษาชาวบ้านก็สกาเฮดนะ <laughs> แล้วแต่คนจะเรียก แล้วผมก็จะปรับเป็น semi เหมือนเดิมเพื่อความแม่นยำนะ แต่จริงสกาน่าจะทำแบบนี้เนาะแต่ฟอเรสเนาะคือยิง burst fire นะ แต่นี่มัน full auto ไหนมันอยู่ไหน
I'll show you no mercy.
อ๋อจุดที่เราซื้อปืนตะกี้นี่หว่ามามา ก็มาดิครับอยู่ไหนมันอยู่ไหน อ๋อนี่อ่ะ โอ๊ย อือหือตบแล้วหนีก็มี เห็นนั่นน่ะ อืมหน้าตาดีครับหน้าตาดี สองซัดเลย อืมแถมให้แถมแถมให้ reload